โอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดี ตอนเช้าครับ คลิปนี้ผมจะพามาลงเนินนะครับ เนินนี้เคยพาลงท่านผู้ชมลงอยู่ครับ คลิปก่อนๆนะครับ แต่ตอนนั้นเป็นผมพาลงเร็วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะเบรกด้วยนะครับ ว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะครับผม เบรกรองเท้านะครับ อยู่ไม่อยู่ก็มาลุ้นกันครับ โอ้โห รถยนต์แซงมาครับผม โอ้โห เบรกนี่เลยนะครับ มันดันนะครับทุกคนนะ อันนี้เขาเรียกล่องลึกนะครับ หรือว่าภาษาบ้านผมเอิ้นห้องลึกนะครับ นี่นะครับ ขนาดเบรกนะครับเนี่ย โอ้โห จะตกทางเมื่อกี้เนี่ย ดีนะครับที่ลงไม่ค่อยไกลแล้วก็ไม่มีโค้งด้วย ถ้ามีโค้งก็ไม่รู้ว่าผมจะแหกโค้งหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็พามาแชร์ประสบประสบการณ์ในการลงเนินนะครับ จักรยานลากพ่วงนะครับ ไม่เหมือนสิบล้อ ไม่เหมือนรถยนต์อะไรใดๆทั้งสิ้นครับ เหมือนรถ เหมือนรถกระบะ คล้ายๆกับรถกระบะที่มีแต่เบรกหน้านะครับ แล้วก็ลากสาลี่นะครับ มีแต่เบรกรถกระบะ เบรกสาลี่ไม่มีนะครับ มันก็จะดันหน่อยนี่นะครับ อ่า ตอนนี้ขึ้นเนินแล้ว คุณนั่นแน่ผมไม่ได้ส่งมานะครับ ก็เลยขึ้นไม่พ้นนะครับ พิกัดน้ำหนักผมกะว่าประมาณสองร้อยหกสิบนะครับ ตอนนี้โรงเรียนบ้านน้ำคำกำลังเข้าแถวครับผมครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปัจจุบันซาวด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม